إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเดือนรอมฎอนคือวันเวลาคือเดือนแห่งการทำความดีคือเดือนแห่งความดีงามและการปรับปรุงเดือนรอมฎอนคือวันเวลาแห่งการขัดเกลาจิตใจคือเดือนแห่งการปรับปรุงสายสัมพันธ์ระหว่างเราและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเดือนแห่งการออกห่างจากการกระทำความชั่วและสิ่งที่เลวทรามทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอิตตะกิลลาฮ์ไฮซุมากุนตะเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ณแห่งหนใดก็ตามวะอัตบิอิสซัยยิอะตัลฮะซะนะตะตัมฮุฮาและจงติดตามความชั่วด้วยกับความดีเพราะความดีนั้นจะลบล้างความชั่ววะคอลิกินนาสบิคุลุกินฮะซันและจงคบค้าสมาคมกับผู้คนด้วยกับจรรยามารยาทที่ดีงามท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่มีความสำคัญและเป็นหะดีษที่บอกให้รู้ถึงพื้นฐานที่สำคัญของความดีงามและการปรับปรุงเรื่องราวสายสัมพันธ์ต่างๆระหว่างตัวเราและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสำหรับตัวของเราเองและระหว่างตัวเรากับพี่น้องของเราซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกพวกเราไว้ในหะดีษบทนี้ดังสิ่งที่มีใจความสำคัญประการแรกนั่นก็คือความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะหากว่าเราพิจารณาเราจะพบว่าจุดมุ่งหมายที่สำคัญของการถือศีลอดนั่นก็คือการที่เรานั้นจะได้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์พูดถึงอายะห์ที่เกี่ยวข้องกับการถือศีลอดอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย การถือศีลอดนั้นได้ถูกกำหนดให้แก่พวกท่านเหมือนดังที่การถือศีลอดเคยถูกกำหนดให้แก่ประชาชาติก่อนหน้าพวกท่านละอัลละกุมตัตตะกูนเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้มีความยำเกรงและอัลลอฮฺตะอาลากล่าวในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการถือศีลอดหลังจากอายะนี้อีก4อายะรวมเป็นทั้งหมด5อายะในปริมาณ1หน้าครึ่งนะครับโดยที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวในอายะสุดท้ายในประโยคสุดท้ายบอกว่ากะซาลิกะยุบัยยินุลลอฮุอายาติฮิลินนาซิละอัลละฮุมยัตตะกูนดังกล่าวนั้นอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ได้ทรงชี้แจงให้มนุษย์ได้รู้ถึงสัญญาณต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อว่าพวกเขาจะได้มีความยำเกรงนั่นแปลว่าเริ่มต้นก็เริ่มด้วยกับความยำเกรงและปิดท้ายก็ปิดท้ายด้วยกับความยำเกรงทำให้เรารู้ว่าจุดมุ่งหมายและจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดของการถือศีลอดนั้น ก็เพื่อที่เราจะได้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะอยู่ในที่ลับตาคนหรือในที่เปิดเผยอดทนมีความนอบน้อมมีความสงบนิ่งและมีความเชื่อมั่นและรู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเฝ้ามองดูพวกเราในทุกๆการงาน ประการที่สองสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้พวกเรานั้นก็คือให้เรานั้นดูแลตัวของเราและรักษาสิทธิที่เราพึงจะต้องปฏิบัติต่อตัวของเราเองดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษข้างต้นบอกว่า วะอัตบิอิสซัยยิอะตันฮะซะนะตะตัมฮุฮาและจงติดตามความชั่วด้วยกับความดีงามเพราะความดีงามนั้นจะลบล้างความชั่วและพวกเราต่างรู้กันดีว่าจิตใจของมนุษย์นั้นเป็นจิตใจที่ชอบกระทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชอบในสิ่งที่ไม่ดีท่านรอซูลจึงพูดไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่ากุลลุบะนีอาดัมขัตตอวะค็อยรุลขัตตออีนะตะวาบูนมนุษย์ทุกคนนั้นล้วนแต่เป็นผู้ที่กระทำความผิดแต่ผู้ที่กระทำความผิดที่ดีที่สุดนั้นคือคนที่กลับเนื้อกลับตัวดังนั้นนี่คือเดือนรอมฎอนนี่คือโอกาสอันดีหากว่าเราได้พิจารณาถึงความดีงามทั้งหลายในเดือนรอมฎอนเราจะพบว่าสิ่งต่างๆที่ท่านรอซูลได้สั่งใช้พวกเราได้ส่งเสริมให้พวกเราปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดในเวลากลางวันของเดือนรอมฎอนการละหมาดในยามค่ำคืนละหมาดตะเราะเวียห์ละหมาดกิยามในเวลากลางคืนนั้นล้วนแต่เป็นความดีงามที่จะลบล้างความผิดของเราทั้งสิ้นโดยเหตุนี้เองท่านรอซูลจึงสอนไว้ในหะดีษบอกว่ามันซอมารอมฎอนและในอีกหะดีษบอกว่ามันกอมารอมฎอนนั่นหมายความว่าใครที่ถือศีลอดใครที่ละหมาดในยามค่ำคืนโดยกับการที่เขามีอีมานเชื่อมั่นว่านี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์และหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาจะลบล้างความผิดในการกระทำที่เขาเคยผิดแล้วมานี่คือ2ประการและประการที่3นั่นก็คือการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้ให้พวกเรานั้นมีมารยาทที่ดีในการใช้ชีวิตในการคบค้าสมาคมกับเพื่อนพี่น้องของเราและนี่แหละคือสิทธิระหว่างเราและพี่น้องของเรารอซูลจึงสอนบอกว่าวะคอลิกินนาซะบิคุลุกินฮะซันและจงคบค้าสมาคมกับผู้คนด้วยกับจรรยามารยาทที่ดีงามโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงใช้พวกเราในขณะที่พวกเราถือศีลอดในเดือนรอมฎอนให้พวกเรานั้นมีมารยาทที่ดีต่อพี่น้องของเรารอซูลจึงสอนบอกว่าอิซากานะเยามุซอมิอะฮะดิกุมเมื่อคนใดในหมู่พวกท่านถือศีลอดฟะลายัรฟุซอย่าได้พูดในสิ่งที่น่าเกลียดในสิ่งที่ลามกวะลายัสคอบอย่าได้พูดจาเอะอะโวยวายฟะอินซาบะฮูอะฮะดุนหากว่ามีใครมาด่าทอเขาเอากอตะละฮูหาเรื่องชกต่อยกับเขาฟัลยะกุลอินนิมรุอุนซออิมจงกล่าวไปว่าแท้ที่จริงฉันถือศีลอดอยู่และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้อีกว่ามันลัมยะดะกอลัซซูริวัลอามัลบิฮิวัลญะฮละผู้ใดก็ตามที่ยังไม่ละทิ้งคำพูดโกหกการกระทำโกหกหรือการกระทำที่เสแสร้งหลอกลวงและการกระทำที่โง่เขลาเบาปัญญาฟะไลซะลิลลาฮิฮาญะอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ก็ไม่ต้องการ อัยยะดะอะตออามะฮูวะชะรอบะฮูการที่เขาจะงดเว้นจากการกินและการดื่มนั่นแปลว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ตอบรับความดีงามของเขาในขณะที่เขางดเว้นจากการกินและการดื่มในเวลากลางวันโดยเหตุนี้เองจะเป็นน้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับรอซูลเตือนพวกเราให้พวกเราระวังจากการกระทำเพราะการกระทำบางอย่างนั้นในระหว่างเราและพี่น้องของเรานั้นมันจะทำลายผลบุญของการถือศีลอดของเราในเวลากลางวันและการละหมาดของเราในเวลากลางคืนรอซูลจึงสอนบอกว่ารุบบะซออิมินฮัซซุฮุมินซิยามิฮินญูอุวัลอะตัชบางทีคนที่ถือศีลอดในเวลากลางวันสิ่งที่เขาได้จากการถือศีลอดก็มีแต่ความหิวและความกระหายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นวะรุบบะกออิมินฮัซซุฮุมินกิยามิฮิสซะฮรและบางทีคนที่ลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนแต่สิ่งที่เขาได้นั้นก็มีแต่เพียงความเหน็ดเหนื่อยการอดหลับอดนอนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นสาเหตุมาจากอะไรพี่น้องสาเหตุมาจากการที่เขาไม่ได้รับประโยชน์จากการถือศีลอดการที่เขาถือศีลอดนั้นกลับไม่ได้ทำให้เขาได้รับประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นกลับไม่ได้เป็นสิ่งที่ปรับปรุงการงานของเขาไม่ได้เป็นสิ่งที่ปรับปรุงระหว่างตัวเขาและอัลลอฮ์และไม่ได้เป็นสิ่งที่ปรับปรุงระหว่างตัวเขาและพี่น้องของเขาแต่เมื่อใดก็ตามที่ผู้ใดก็ตามที่รักษาคุณงามความดีทั้ง3อย่างนี้ได้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาถึงรางวัลอันยิ่งใหญ่ไว้ในอัลกุรอานดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่าวะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมินร็อบบิกุมวะญันนะตินอัรฎุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎอุอิดดัตลิลมุตตะกีนอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าและพวกเจ้าทั้งหลายจงรีบเร่งไปสู่การอภัยโทษของพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้าและรีบเร่งไปสู่การตอบแทนของอัลลอฮ์ด้วยกับสวรรค์สวรรค์ที่ความกว้างของมันนั้นกว้างใหญ่ไพศาลเท่ากับความ กว้างใหญ่ไพศาลของชั้นฟ้าและแผ่นดินทั้ง7ชั้นซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตรียมไว้ให้แก่บรรดาผู้ที่มีความยำเกรงอัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซัรรอคนที่มีความยำเกรงคือบรรดาผู้ที่บริจาคทั้งในยามที่เขาสุขสบายวัดดรอและในยามที่ยากลำบากวัลกาซิมีนัลฆอยซและพวกเขาคือบรรดาผู้ที่ระงับอารมณ์โกรธของพวกเขาวัลอาฟีนะอานินนาสและคือผู้ที่ให้อภัยแก่เพื่อนมนุษย์วัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีนและนี่แหละคือสิทธิระหว่างเราและพี่น้องของเราในขณะที่อายะห์แรกนั้นคือสิทธิระหว่างเราและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในอายะห์ที่3คือสิทธิของตัวเราเองอัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวบอกว่าวัลลซีนะอิซาฟะอะลูฟาฮิชะและบรรดาผู้ที่เมื่อเขากระทำในสิ่งที่น่าเกลียดในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเอาซอละมุอันฟุซะฮุมหรือเขาละเมิดต่อตัวของพวกเขาซะกะรุลลอฮ์พวกเขาจะรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัสตัฆฟะรูลิซุนูบิฮิมแล้วเขาจะขออภัยโทษในความผิดของพวกเขาวะมัยยัฆฟิรุซซุนูบะอิลลัลลอฮ์และผู้ใดกันคือผู้ที่จะอภัยในความผิดของพวกเขานอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลัมยุซิรรูอะลามาฟะอะลูวะฮุมยะละมูนและพวกเขาจะไม่ย้อนกลับไปทำในความผิดที่แล้วแล้วมาทั้งที่พวกเขารู้ถึงสิ่งที่พวกเขาเคยกระทำและเคยปฏิบัติอัลลอฮ์ตะอาลาสัญญาไว้ในอายะห์ถัดมาบอกว่า أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم ชนเหล่านั้นรางวัลตอบแทนของพวกเขานั้นคือการอภัยโทษจากพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาวะญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารุคอลิดีนฟีฮาและพวกเขาจะได้รับสวรรค์เป็นการตอบแทนซึ่งสวรรค์ที่ภายใต้ของมันนั้นมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านและพวกเขาจะได้อยู่ในสวรรค์ตลอดกาลวะนิอมะอัจรุลอามิลีนนั่นเป็นรางวัลตอบแทนสำหรับผู้ที่กระทำคุณงามความดีที่ดีเลิศยิ่งอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุม ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับคนที่ถือศีลอดนั้นมีอยู่สองจำพวกเดียวกันจำพวกแรกคือคนที่ละทิ้งการกินและการดื่มและการสนองอารมณ์ใคร่ของเขาระหว่างสามีภรรยาในเวลากลางวันซึ่งคนเหล่านี้ปรารถนาและหวังรางวัลตอบแทนและการตอบแทนและรางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทำให้รางวัลของบรรดาคนเหล่านั้นสูญหายไปแต่อย่างใดพระท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้บอกว่าอินนะกะลันตะดะอะชัยอันอิตติกาอัลลอฮิตะบารักะวะตะอาลาแท้ที่จริงเจ้าไม่มีสิ่งใดที่เจ้าละทิ้งสิ่งนั้นนอกเสียจากว่าเจ้าละทิ้งมันเพราะเจ้ายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิลลาอาตากัลลอฮุค็อยรัมมินฮุเว้นเสียแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานจะตอบแทนจะให้ในสิ่งที่ดีกว่าเจ้าเคยละทิ้งให้แก่เจ้านั่นหมายความว่าคนที่ถือศีลอดในดุนยาเขาละทิ้งจากการกินและการดื่มและการหลับนอนระหว่างสามีภรรยาในโลกดุนยาแต่เมื่อถึงวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนอาหารและเครื่องดื่มและความสุขต่างๆที่ชาวสวรรค์จะได้รับดียิ่งเสียกว่าสิ่งที่มนุษย์เคยละทิ้งเพื่ออัลลอฮ์ในดุนยาไว้ในสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่ากุลูวัชรบูฮะนีอัมบิมาอัสลัฟตุมฟิลอายามิลคาลียะห์พวกเจ้าจงกินและพวกเจ้าจงดื่มนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวแก่ชาวสวรรค์ในวันกิยามะห์บอกว่าพวกเจ้าจงกินและจงดื่มอย่างสุขสำราญเถิดโดยกับสิ่งที่พวกเจ้าเคยปฏิบัติเคยกระทำในวันเวลาที่ผ่านมานี่คือลักษณะที่หนึ่งส่วนคนที่ถือศีลอดในลักษณะที่สองคือคนที่ถือศีลอดตลอดชีวิตของเขาในขณะที่เขามีชีวิตอยู่ในดุนยาซึ่งหมายความว่าคนคนนั้นคือคนที่ระงับและยับยั้งตัวเองจากการกระทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาศีรษะของเขาและสิ่งที่อยู่ภายในศีรษะไม่ว่าจะเป็นการมองการฟังหรือความคิดของเขารักษาให้อยู่ในสิ่งที่ดีและออกห่างจากความชั่วรักษาท้องของเขาและสิ่งที่อยู่ภายในท้องรักษาหัวใจ รักษาอาหารและการกินและการดื่ม ไม่กินในของที่ฮารอม ไม่กินของที่คลุมเครือ ซึ่งคนเหล่านั้นจะรักษาสิ่งต่างๆ เหล่านั้น เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะนึกถึงความตาย จะนึกถึงวันที่สูญสลาย จะกระทำคุณงามความดีทั้งหลายในดุนยานี้ เพื่ออาคิเราะห์ และจะละทิ้งความสุขน้อยนิดที่มีอยู่ในดุนยานี้ ซึ่งคนเหล่านี้วันแห่งความดีใจ วันแห่งความปิติของบรรดาคนเหล่านี้ นั่นคือวันที่เขากลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับ ท่านทั้งหลายจงถือศีลอดในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยานี้ โดยการออกห่างจากการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการงดเว้นและออกห่างจากการกระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลได้ห้ามเอาไว้ และพึงรู้เถิดว่าวันที่พวกท่านจะดีใจ นั่นคือวันที่พวกท่านได้กลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และวันเวลาของพวกท่านในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยานี้เหลืออีกไม่มากแล้ว เพราะวันเวลาแห่งการถือศีลอดในเวลากลางวัน และการละหมาดในยามค่ำคืนนั้นกำลังหมดไปทีละวันทีละวัน และวันที่พวกท่านจะได้พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ใกล้มาแล้ว และผู้ใดก็ตามที่ไม่ได้เตรียมเสบียงสำหรับโลกหน้า คนคนนั้นคือคนที่สมควรที่จะได้รับคำตำหนิมากที่สุด ท่านอิหม่ามฮาฟิซ อิบนุรอญับ รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านกล่าวไว้บอกว่า أتى رمضان مزرعة العباد เดือนรอมฎอน เดือนแห่งสนามแห่งการเพาะปลูกของบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้มาถึงแล้ว لتطهير القلوب من الفساد นั่นคือเดือนแห่งการขัดเกลาจิตใจให้สะอาด เดือนแห่งการชำระล้างหัวใจให้สะอาดจากสิ่งที่เลวทราม فأد حقوقه قولا وفعلا เมื่อถึงเดือนรอมฎอน จงรักษาสิทธิต่างๆ ของเดือนรอมฎอน โดยการทำความดี โดยการปฏิบัติ โดยการพูด โดยการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา وزادك فاتخذه للمعاد และจงเตรียมเสบียงในเดือนรอมฎอน เพื่อไว้สำหรับวันแห่งการฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์ فمن زرع الحبوب وما سقاها ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่เพาะปลูกเมล็ดพืช โดยที่เขาไม่ได้รดน้ำมัน تأوه نادما يوم الحصاد เมื่อถึงวันแห่งการเก็บเกี่ยว จะเป็นวันแห่งการร้องไห้เสียอกเสียใจในสิ่งที่เขาเคยพลาดเอาไว้ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยา إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.